ธรรมชาติให้เวลามาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นหนึ่งวันไม่ผิดเพี้ยน ท่านจะเป็นเศรษฐีหรือยาจกไม่วกเวียน ใครจะเปลี่ยนให้มีค่าดูน่าสนใจ อย่ามัวรอให้มีเวลามามากๆ เพราะมันยากจะมีได้ดังใจหวัง ต้องมุ่งมั่นเสาะแสวงหามาดังตั้งใจ จึงจะได้สมหวังดังใจปอง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็ต้องเป็นที่รู้จักกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิม ในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษ ท่านสามารถพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า แค่นี้ก็สามารถที่จะเข้ามาทักทายกัน สามารถที่จะเข้ามาพบปะกัน พูดคุยกัน หรือว่าสนทนากันแบบยาวๆ ทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ อย่าลืมนะครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ส่วนหนึ่ง แล้วก็จะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ซะส่วนหนึ่ง และที่สำคัญก็จะเป็นมีดปากกานะครับ เป็นมีดปากกาก็ขนาดพกพานะที่ให้ท่านได้ชมนะครับในหน้ากล้องขณะนี้นะพูดถึงมีดปากกาก็จะมีทั้งปากกาด้ามงาฝักงา แล้วก็เป็นมีดสลิกานะครับ หรือว่าปากกาด้ามไม้ฝักไม้ขนาดจิ๋วอย่างที่ผมได้วางนะครับ ให้ท่านได้ชมนะไปด้วยว่ากันง่ายนะครับนะบางท่านก็พอพูดถึงมีดปากกาเนี่ยก็จะคิดว่ามีเฉพาะด้ามงาฝักงา แต่หลักความเป็นจริงแล้วนะครับนะด้ามไม้ฝักไม้ก็มีนะเป็นมีดสลิกา เป็นมีดปากกาขนาดจิ๋วนะเป็นมีดที่ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์นิยมนะเป็นที่ต้องการนะครับนะของผู้คนค่อนข้างที่จะมากมายเลยทีเดียวนะครับนะเอาล่ะนะครับพูดถึงหลวงพ่อเดิมอย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับว่าเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควแล้วก็เทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญนะครับนะชื่อเสียงของท่านนั้นต้องบอกว่าขจรขจายไปทั่วทุกหนทุกแห่งทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะในเรื่องของเครื่องรางนะครับนะหลวงพ่อเดิมท่านก็จะขึ้นชื่อนะ ทางด้านเครื่องรางหรือว่ามีดหมอนะครับนะนะก็เป็นที่โด่งดังเป็นที่ รู้จักของผู้คนต้องบอกว่าค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับนะถ้าเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของมีดหมอนี่นะใครๆก็ โหยหวนใครๆก็ต้องการว่ากันง่ายนะ ก็ เป็นที่ต้องการของผู้คนและก็ศิษยานุศิษย์นะครับหรือว่า หลายๆต้องบอกว่าทั่วประเทศไทยเอานี่กว่านะนะทั้งในและต่างประเทศว่ากันง่ายนะครับนะทำไมถึงเรียกว่าต่างประเทศนะครับคนไทยเราไปอยู่ในต่างประเทศก็เยอะ นะหรือในสมัยนะครับนะสมัยไอ เขาเรียกว่าอเมริกันนะครับเข้ามาสร้างฐานทัพในอำเภอตาคลีนะในยุคนั้นสมัยนั้นก็ต้องบอกว่าทหารอเมริกันทุกนายนะครับนะยังต้องคลานเข้าไปหาหลวงพ่อเดิมนะ หลวงพ่อเดิมก็แจกนะไปให้ทุกๆนายทุกๆท่านว่ากันง่ายนะครับนะก็นั่นแหละครับก็มีดส่วนหนึ่งก็จะ หลุดออกไปนะหลวงพ่อให้แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเวลาเขากลับบ้านเขาจะคืนนะครับก็เขาก็ติดตัวเขาไปด้วยนะก็ เป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับนะต้องบอกว่ามากมายเลยทีเดียวนะครับ เอาล่ะนะครับพูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะก็นะครับเป็นถือว่า เป็นมีดที่ผมมีความรักมีความชอบความศรัทธาในบารมีของท่านนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญผมเองก็ได้ รวบรวมนะครับนะได้เก็บสะสมนะเอาไว้ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะครับจนกระทั่งถึงเวลานี้ก็อายุผมก็ใกล้ๆจะเจ็ดสิบปีแล้วว่ากันง่ายนะ นะก็ยังไม่ได้หยุดนะครับไม่ได้หยุดในการที่จะค้นหาในการที่จะมองหานะของที่ใช่ว่ากันง่ายนะครับ ที่สำคัญนะครับทุกเล่มที่ผมได้นำเอามานะครับในวางเอามาให้ท่านได้ชมนะครับนะในทางคลิปทางวิดีโอก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ ผ่านการคัดเลือกนะผ่านการคัดกรองผ่านการคัดสรรจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีและก็คือที่ยิ่งกว่านั้นเนี่ยก็จะเป็นต้องบอกว่านะครับนะมีดแต่ละเล่มนั้นนอกจากที่จะมีประวัติความเป็นมาค่อนข้างดีแล้ว ที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของประสบการณ์ต้องบอกว่าทุกเล่มนั้นนะครับนะผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างดีพอสมควรนะดีพอสมควรนะครับตามที่ผมได้กล่าวไปนะครับข้างต้นนะ เอาล่ะนะครับก็วันนี้นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมได้มีโอกาสที่จะเข้ามานั่งทำคลิปทำวิดีโอนะครับนะก็มีเวลานะครับช่วงไหนก็ จะใช้เวลานะครับนะอันสั้นๆนะอันสั้นๆมานั่งพูดคุยกับพี่น้องนะครับหรือว่ากับท่านที่ กำลังต้องการที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ใหม่ๆว่ากันง่ายนะครับนะ หลักๆเลยในการทำคลิปทำวิดีโอก็อย่างที่ผมได้เคยเรียนไปนะครับก็จะไม่เน้นมาสอนกันแต่หลักๆต้องการที่จะนำเอาเครื่องรางที่ผมได้รวบรวมได้สะสมนะครับนะเป็นเวลา ยาวนานนะครับนะต้องบอกว่ามีดแต่เล่มนั้นที่ผมได้รวบรวมมาเป็นระยะเวลาค่อนข้างยาวนานนะเป็นมีดที่ถูกเก็บไว้ในเซฟนะ ก็แต่ละเล่มนะครับผมก็จะเอาทยอยนะออกมาให้ท่านได้ค่อยๆสัมผัสให้ท่านค่อยๆได้ชมว่ากันง่ายเผื่อท่านต้องการที่จะไปเช่าหาบูชาที่ไหนอะไรต่างๆพวกนี้นะ ก็จะไม่ต้องไปโดนเขาหลอกหรือไม่ต้องไป เสียความรู้สึกว่ากันง่ายนะครับนะก็อย่างน้อยๆเนี่ยท่านก็จะได้เห็นนะผ่านหูผ่านตาว่ามีดหลวงพ่อเดิมมีลักษณะเป็นแบบไหนอย่างไร นะก็วันนี้เราก็มาชมกันนะครับมาชมกันเอาล่ะนะครับในมีดหนึ่งเล่มนี่ก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะก็วันนี้ นะครับจะนำเอามีดเล่มนี้นะครับมาให้ท่านชมเป็นมีดด้ามงาฝักไม้ นะเป็นมีดด้ามงาฝักไม้จะมาให้ท่านได้ชมนะครับนะก็เป็นมีดยุคกลางนะเป็นศิลปะของ ฝีไม้ลายมือของช่างสอนนะที่สำคัญนั้นจะเป็นมีดยุคต้นๆของช่างสอน นะครับก็เป็นมีดนะเป็นแหมเงินนะครับนะเป็นแหมเรียบนะก็ต้องนะ ที่สำคัญในแหมนะครับจะเป็นหัวท้าย นะครับก็จะเต็มไปด้วยรอยจานทั้งหมดนะก็ตอกคำว่านะครับจานคำว่านะโมพุทธายะเอาไว้ทั้งสองด้านนะครับนะทั้งสองด้านและที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือทั้ง ทั้งปลายด้ามและก็ทั้งโคนด้ามนะนี่ก็อันนี้จะโดนแสงนะครับสะท้อนนิดหนึ่งถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะครับนะเขาเรียกว่า ความชัดๆนะความชัดๆของมีดแต่ละเล่มว่ากันง่ายนะครับนี่นะ ถ้ามองนะครับถ้ามองก็ยังจะ เห็นรอยรอยจานอยู่นะรอยจานนะครับแต่เป็นนะมันเป็นเป็น เป็นเงินที่นะครับนะเงินที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า นะไม่ได้มีไม่ได้มีสนิมนะครับไม่ได้มีสนิมกินนะแต่ก็เดี๋ยวให้ท่านได้ชมนะครับในส่วนปลายดีกว่านี่นะครับ นี่นะถ้านะครับถ้าถ้าให้ดูเนี่ยอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะก็จะเห็นอยู่นะครับ นะก็รู้สึกจะแสงสะท้อนเยอะนะแสงสะท้อนนี่นะครับนี่ถ้าเป็นอย่างนี้นะจะเห็น นะครับนะรอยตอกคำว่านโมพุทธายะเอาไว้อยู่นะครับนะไม้ฝักก็จะเป็นไม้พยุงนะครับ นะเป็นไม้พยุงก็ถือว่าเป็นไม้เก่าแก่ที่สำคัญก็คือเป็นไม้ที่มีทนสิทธิ์อยู่ในตัวนะ อ่านี่นะครับนะก็คงจะมีดเล่มนี้ถ้า บอกอายุนะครับก็ ประมาณ เก้าสิบ กว่าปีนะเก้าสิบ กว่าปีก็นั่นเป็นมีดยุคต้นๆนี่นะครับเนี่ยนะท่านจะเห็นรอยตอกคำว่านโมพุทธายะนะ อ่าก็คือเอาไว้นะครับนะชัดเจนเอาไว้ชัดเจนมากนะสำหรับมีดเล่มนี้นะครับแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่านะ อ่ารอยจานนี้จะเห็นชัดเจนแต่พอมาทำคลิปเนี่ยนะครับนะโดนแสงก็จะเลือนลางนิดนึงเลือนลางนิดนึงเอางี้กันนะครับ นะอย่างที่เรียนไปนะครับในมีดหนึ่งเล่มเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนใหญ่ๆหนึ่งก็คือในเรื่องของฝักนะสองก็จะอยู่ในเรื่องของด้ามนะครับนะ ส่วนสามก็อยู่ในส่วนของใบนะอยู่ในส่วนของใบนะครับนี่ก็ จะเอามาให้ท่านได้ชมนะครับนะก็ จะถือว่าเป็นมีดอีกแบบหนึ่งนะเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งนะที่ มีความงดงามมากๆว่ากันง่ายนะครับนะเป็นมีดที่มีความงดงามมากๆนะต้องเรียนท่านไปอย่างนั้นนะครับ นะเป็นเสมาใบโพเต็มใบ นะเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับ นะแล้วก็ถ้าชมแล้วก็จะเห็นได้ว่านะครับ นะรอยแหมอะไรต่างๆพวกนี้ก็จะสึกไปเยอะนะต้องบอกว่าสึกไปเยอะเลยทีเดียวนะ อ่านะครับนะแล้วก็ นี่นะครับที่สำคัญก็จะเป็นมีดสองกษัตริย์นะ แล้วก็เป็นแหมเจ็ดเก้า อ่าก็แหมเจ็ดเก้าพอพูดถึงแหมเจ็ดเก้าเนี่ยบางท่านใหม่ๆก็ยังไม่ทราบนะครับยังไม่ทราบว่าแหมคืออะไรแหมก็คือตรงนี้นะครับนะก็คือเส้นลวด นะที่รัดกันนี่แหละ นะเป็นเส้นลวดนะครับนะ ไข่ปลานี่แทบจะ เลือนลางนะครับนะเลือนลางแทบจะมองไม่เห็นแต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าในจะเห็นชัดอยู่แต่พอมาโดนแสงแล้วก็จะ หายไปนะครับสักนิดหนึ่งว่ากันง่ายนะ อันนี้ก็ ให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ดูนะครับ นะ ที่สำคัญนะครับก็นี่สองกษัตริย์ก็มีนะครับก็หมายความว่ามันมีนาคนะมีนาคกับมีเงิน แต่ถ้าเป็นมีดสามกษัตริย์นี่ก็จะมีทองเข้ามาเกี่ยวข้องนะถ้าเล่มไหนที่มีทองคำเข้ามายุ่ง นะครับที่มาเกี่ยวข้องว่ากันง่ายอันนั้นเขาเรียกมีดสามกษัตริย์ นะเป็นมีดสามกษัตริย์นะครับ นะก็ได้แจ้งไปเป็นที่ทราบกันนะครับนะ ในมีดหนึ่งเล่มก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปหนึ่งก็คือในส่วนของฝักสองในเรื่องของด้ามสามก็คือในเรื่องของใบ พอพูดถึงใบเราก็จะมาดูกันนะมาดูกันนะครับว่านี่ก็ ที่ผมได้เอามาให้ท่านชมนะครับก็เป็นมีดทั้งหมดเป็นมีดที่อยู่ในเซฟทั้งหมดนะ ผมพยายามจะนำเอาออกมานะครับนะให้หลายๆท่านได้ ศึกษานะครับนะได้เรียนรู้ นะว่าอย่างน้อยๆก็ได้รู้ว่าลักษณะมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะมีแบบไหนนะครับแล้วก็เป็นอย่างไรว่ากันง่ายนะครับ อ่า นะอันนี้ก็ ชโลมน้ำมันมะกอกเอาไว้นะครับค่อนข้างเป็นอย่างดีนะแต่ที่เห็นนะครับนะที่เกาะอยู่บนร่องรอย รอยตอกนะไม่จะเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะครับนะก็จะเห็นคราบไคลเต็มไปด้วยคราบไคลนะครับความเก่าความเป็นธรรมชาติความเป็นจริง ของมีดเล่มนี้นะ มีดเล่มนี้เกือบร้อยร้อยปีนะครับนะเป็นเกือบร้อยปีนะ อ่าเป็นมีดยุคกลางนะเป็นมีดยุคกลางนะครับที่สำคัญเป็นมีดยุคต้นๆของศิลปะช่างสอนว่ากันง่ายนะ อ่านะครับนะเสมาใบโพแบบนี้ก็จะเป็นเสมาใบโพที่ค่อนข้างหาอยู่ได้ยาก นะเป็นเสมาใบโพค่อนข้างหาดูได้ยากนะครับ นะที่สำคัญนะครับในเรื่องของ ร่องเลือดนะนะลายกระดูกงูอะไรต่างๆนะ อ่านะครับนี่คือการดูนะครับการดูนี่ก็นะ อย่างร่องเลือดนี่ที่มีเห็นเป็นเกล็ดปลานะครับนะรอยตอกอย่างนี้ก็บ่งบอกถึงเขาเรียกว่าการทำด้วยมือนะตอกด้วยมือนะอย่างปราณีตอย่างพิถีพิถันนะครับนะท่านจะเห็นว่าเป็นยัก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 นะนี่นะ ให้ท่านได้ชมนะครับส่วนเรื่องผิว นะหรือว่าคราบไคลอะไรต่างๆที่เกาะอยู่บนใบมีดนะครับก็บ่งบอกนะต่อให้ผมบอกว่าเก่าแค่ไหนอย่างไรก็มีหลายท่านบอกไม่เก่าแล้วครับนะอาจารย์ Nakarin ประมาณอย่างนี้นะ อ่านะครับนะมันก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับในเรื่องของการมองเราก็อย่าไปคาดหวังว่า จะไปให้คนอื่นมองเห็นเหมือนกับเราอย่างที่ผมเคยบอกนะสำหรับคนที่ใช่เนี่ยจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นอื่นไม่เห็นนะ อ่าส่วนคนที่ใช่ก็จะเห็นในสิ่งที่หลายๆคนเขาไม่เห็นอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะคนไม่ใช่นี่มองตรงไหนอย่างไรมองให้ตายก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะครับนะก็ไม่เห็นอะไรหรอกนะ เห็นก็เป็นเหล็กธรรมดานะเหล็กเข้าสนิมธรรมดานะครับหรือเป็นมีดธรรมดานี่แหละนะ อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะจะต่างกับคนที่ใช่นะคนที่ใช่นี่เขาจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นเพราะฉะนั้นนี่ ที่ผมพูดถึงคนที่ใช่นะครับนะเวลาเราต้องการของดีเราต้องการของใช่นี่ก็ ถ้าท่านมองว่าใช่แล้วนี่ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ไม่จำเป็นก็อย่าไปปรึกษาใครนะเพราะการปรึกษานะครับเป็นเรื่องที่ดีนะ การปรึกษานี่เป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าท่านไปปรึกษาผิดคนนะก็หมายความว่าคนนะไปปรึกษาคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงขึ้นมา ระวังนะครับระวังนะระวังจะสูญเสียนะที่สำคัญสูญเสียเยอะเลยนะครับนะสิ่งแรกจะเสียความรู้สึก สิ่งที่สองก็จะ ทำให้ของดีๆหลุดมือไปนะจะสูญเสีย นะครับนะบางคนนี่ก็บางคนอาจจะรู้นะครับนะแต่ติเพื่อที่จะให้คุณวางนะถ้าวางเขาหยิบเลยนะนะประมาณนี้อันนี้ก็ต้องระวัง นะการติมีหลายอย่างนะครับติเพื่อที่จะก่อก็มีนะติเพื่อที่จะต้องการให้คุณทิ้งต้องการให้คุณปล่อยก็มี นะเพราะว่าถ้าคุณวางเมื่อไหร่ถ้าคุณทิ้งเมื่อไหร่นะครับเขาเก็บทันทีประมาณนี้นะครับประมาณนี้อ่าอันนี้ก็ นะ การชมมีดการศึกษามีดตัวท่านก็ดูนะครับนะดูที่ตัวมีดไปนะครับก็ผมเองก็จะแชร์ไปจะพูดไปนะครับนะที่มันบางทีก็จะให้แง่คิดนะครับในเรื่องของการเข้าไปดูในการเข้าไปชมนะ อ่านะครับนะท่านจะได้ของดีท่านจะได้ของแท้ท่านจะได้ของใช่ก็อยู่ที่สายตาอันแหลมคมของท่านจริงๆนะ อ่านะครับถ้าเกิดว่าดูแล้วนะครับนะก็ถ้าหากว่ามองมันไม่ใช่นะก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลา นะครับนะเวลาท่านต้องการที่จะไปเช่าหาบูชาที่ไหนอะไรต่างๆนะครับนะสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ให้ท่านพกความรู้ไปอย่าพกความอยากนะครับนะอย่าพกความอยากอย่างเดียวจงพกความรู้และก็บวกความใช่ นะคนเราถ้ามีความรู้นี่จะเห็นความใช่นะครับนะ นะเพราะว่า คนที่จะบอกว่าใช่นะครับนะสิ่งที่จะบอกท่านว่าใช่นะก็คือตัวมีดนะครับไม่ใช่ตัวผมนะ อ่านะครับไม่ใช่ตัวคนพูดคนพูดจะพูดให้ดีจะพูดให้เลิศเลอยังไงแบบไหนก็ได้นะครับอันนี้เรียนท่านตรงๆไม่จำเป็นต้องมาเชื่อผมนะ อ่าท่านต้องโฟกัสไปที่ตัวมีดนะครับว่ามีดที่ท่านกำลังมองอยู่นั้นคือใช่หรือเปล่า นะถ้าใช่นะครับก็ตัดสินใจได้เลยไม่จำเป็นนะเมื่อตัดสินใจแล้วอย่าไปปรึกษาใครเด็ดขาดเพราะการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีอย่างที่ผมบอก นะ อ่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าท่านไปปรึกษาผิดคนขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับนะก็หมายความว่าคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงนั่นแหละนะก็จะทำให้ท่านนั้น สูญเสียโอกาสครั้งใหญ่ว่ากันง่ายนะครับนะท่านอย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นนั้นจะเห็นในสิ่งที่ท่านเห็นนะ อ่าอย่าไปคาดหวังว่าเขาจะเห็นเหมือนท่านนะครับในขณะที่ท่านเห็นว่าดีเขาอาจจะบอกว่าไม่ดีก็ได้นะ นะแม้กระทั่งตัวผมเองนะบางทีนี่ท่านบอกว่าดีผมอาจจะบอกว่าไม่ดีก็ได้นะอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะอยู่ที่จริตของใครนะครับนะอยู่ที่จริตของใครอยู่ที่ใครนะนะอยู่ที่ใครเนี่ยก็คือ คู่ควรมากกว่า นะ อ่าถ้าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อคู่กันแล้วก็คงจะไม่แคล้วกันไปนะครับก็เป็นนั้นว่าถ้าเกิดใครนะครับนะคู่ควรกับสิ่งเหล่านั้นนั่นแหละครับก็คือเป็นเนื้อคู่ของท่านนะโดยเพราะก็คือมีดหมอหลวงพ่อเดิม นะครับนะก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับไม่คู่ควรผมว่าก็คงจะยากนะคงจะยากนะครับนะเรียกว่าหมดโอกาสต่อให้มีเงินเยอะขนาดไหนก็ไม่หมายความว่าจะมีสิทธิ์ได้ครอบครอง นะครับถ้าเกิดว่าบุคคลท่านนั้นไม่มีบุญบารมีนะหรือว่าไม่มีความคู่ควรว่ากันง่ายนะครับ นะ อ่าก็อยากจะเรียนท่านเอาไว้แบบนี้นะครับ นะที่สำคัญนะครับในการที่จะเข้ามาเลือกชมนะมาดูมาชมมาศึกษานะครับก็ให้ท่านนี่ก็คือค่อยๆเลือกให้ค่อยๆคัดนะครับ นะเขาเรียกว่าเลือกสิ่งที่ดีนะที่มีประโยชน์ไปใช้นะครับแม้กระทั่งคำพูดของผมผมว่าเวลาเข้ามานั่งพูดนั่งคุยนะครับนานๆเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่จะหลุดไปบ้างอ่ะมีโอกาสที่จะพลาดพลั้งไปบ้างอ่ะว่ากันง่ายนะ อ่านะครับนะ ก็ ก็เป็นว่าจะพูดอะไรออกไปแล้วแต่นะครับนะ บางคำอาจจะพูดไปแล้วจะไปทำลายความรู้สึกที่ดีของท่านบ้างอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เรียนท่านตรงๆนะครับว่าต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ อ่าผมจะพูดอย่างนี้ในแทบๆทุกคลิปทุกวิดีโอนั่นแหละนะครับ นะก็เป็นอันว่านะครับนะผมจะพูดอะไรก็ช่างนะครับนะก็ไม่ต้องไปสนใจมากนะสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คืออยากอยากให้ท่านนั้น โฟกัสไปที่ตัวมีด นะโฟกัสไปที่ตัวมีดนะครับว่ามีดนั้นใช่หรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านมาหาความใช่นะครับ นะแต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเวลานะครับนะ นะ ก็ถ้าเห็นว่าใช่นะครับนะก็ถ้าต้องการที่จะอยากจะชมรายละเอียดอะไรต่างๆท่านก็แคป นะ เรียกว่าแคปอ่า หน้าจอนะครับนะแคปมีดหน้าจอเล่มที่ผม อี พี ที่ผมได้พูดที่ท่านต้องการว่ากันง่ายนะครับถ้าท่าน นะถ้าท่านยังแคปหน้าจอไม่ได้อ่านะครับนะหรือว่า แคปแล้วนะครับนะยังส่งมาไม่ได้นะครับท่านก็แอดไลน์ผมเข้าไปนะ อ่าที่ผมได้เรียนไว้ข้างต้นนะครับตั้งแต่หัวต้นๆเลยนะครับก็ เป็น ไอ ดี ไลน์ของผมนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับท่านก็พิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า นะแค่นี้เองนะแค่นี้เองก็สามารถที่จะ ดูภาพสวยๆนะครับนะแบบเต็มใบเต็มฝัก นะแล้วก็ภาพเป็นภาพนิ่งที่ผมถ่ายเอาไว้ค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนนะครับนะอันนั้นก็เรียกว่าดูได้เต็มใบนะดูได้เต็มฝักว่ากันง่ายนะครับดูได้เต็มด้าม นะเพราะผมถ่ายเอาไว้นะครับแต่ท่านต้องแอดไลน์เข้าไปนะครับนะพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้านะ ก็สามารถที่จะ ผมก็จะส่งภาพนิ่งนะครับที่ถ่ายสวยๆให้ท่านได้ชมนะ ได้ อย่างเต็มรูปแบบว่ากันง่ายนะครับ นะเอาล่ะนะครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามาก็พอสมควรอยู่นะ นะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะนะครับนะจบก็อยากให้ท่านดูในส่วนของ กันนะครับหรือเรียกว่าถ้วยนะเรียกง่ายๆว่าถ้วยนะครับแต่ภาษาของมีดนี่เขาเรียกว่ากันนะ แต่ถ้าเราจะทำความเข้าใจง่ายๆก็เรียกว่าถ้วยนะครับนะถ้วยก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญไม่ได้ด้อยกว่าที่อื่นนะครับจะเรียกว่าส่วนที่สี่ก็ยังได้เลยนะ นะถ้วยนี่ก็จะเป็นส่วนที่บรรจุมวลสารสำคัญทั้งหมด นะครับนะเข้าไปอยู่ในถ้วยเมื่อ บรรจุเข้าไปเสร็จแล้วนี่ก็จะปิดด้วยข้างนะ นี่นะครับนะปิดด้วยข้างนะครับแน่นปึ๊กเลยนะแน่นปึ๊กเลยนะครับอาจจะเป็นพวกตะกรุดแผ่นทองเหลืองทองแดงมวลสารสำคัญอะไรต่างๆก็ไม่รู้นะครับมวลสารที่สำคัญเนี่ยจะถูกบรรจุเข้าไปในกันเนี่ยนะ อ่านะครับนะในกันเนี่ยก็จะมีแหมรัดอยู่เป็นแหมเจ็ดเก้านะครับนะเป็นแหมเจ็ดเก้าแล้วก็ข้างล่างจะเป็นแหวนนาคนะที่ ทำให้มีความแข็งแกร่งทำให้มีความแข็งแรงนะครับเอาไว้นะครับแล้วก็มาดูในส่วนของฝักด้ามนะ ด้ามก็จะเป็นด้ามงานะครับคำว่างาก็จะมีแตกลายงานะตามกาลเวลา นะยิ่งนานนะครับยิ่งนานก็จังก็ยิ่งมีการแตกร้าวนะครับนะมีการลั่นนะไปนะครับเป็นธรรมชาติของงาที่สำคัญที่ท่านเห็นเป็น สีนะครับออก อมน้ำตาลนะเข้มสักนิดหนึ่งเนี่ยอันนี้ก็จะเกิดในเรื่องของการถูกก็เรียกว่าสัมผัสนะ อ่าก็นี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตามกาลเวลานะที่ได้ถูกสัมผัสมาเป็นเวลาที่ยาวนานนะก็เนื่องจากว่า คนเราเนี่ยการกินไม่เหมือนกันบางคนกินหวานบางคนกินมันบางคนกินเค็มบางคนกินเปรี้ยวประมาณนี้นะ อ่านะเพราะฉะนั้นเหงื่อของคนเนี่ยนะครับนะก็จะ ไม่เหมือนกันนะบางคนก็เปรี้ยวบางคนก็หวานบางคนก็มันบางคนก็เค็ม นะเพราะนั้นนี่ก็คือสีมันออกมาแบบนี้ก็เนื่องจากว่าส่วนของด้ามนี่นะครับก็จะเป็นส่วนที่ถูกสัมผัสมากที่สุดนะมากที่สุดนะอ่าก็คือผ่านการจับผ่านการใช้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะในอันนี้ก็เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของธรรมชาติที่ผมบอกนะถ้าการดูมีดที่ดีนั้นท่านต้องอ่านความเก่าท่านต้องอ่านความเป็นธรรมชาติต้องอ่านความเป็นจริงให้ได้นะครับความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ นะเพราะของใช้อ่ะนะของใช้เนี่ยมันก็ต้องถูกผ่านการจับนะครับนะสัมผัสอะไรมาค่อนข้างเยอะ นะค่อนข้างเยอะนะครับนะโดยเฉพาะในส่วนของด้ามและฝักนะ เรียนท่านไว้อย่างนี้นะครับอันนี้ก็คงพอจะเข้าใจนะครับพอจะเข้าใจนะส่วนนะครับ เมื่อกี้ลืมให้ดูในส่วนของภายในของฝักเมื่อกี้ก็ดูในส่วนของภายในอยู่อ่ะภายนอกอยู่แล้วนะที่นี่ก็ให้ท่านได้ชมในส่วนของภายใน นะครับนะภายในของฝักก็ไหนๆเราดูกันแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ดูให้มันครบนะครับนะดูให้ครบนะจริงๆมันก็เลยเวลามานิดนึงแล้วล่ะนะ ดูให้ครบนะให้จบนะครับนะทุกเรื่องว่ากันง่ายนะนี่นะครับนะข้างนอกก็ว่าเก่าอยู่แต่ข้างในเก่ายิ่งกว่านะ อ่านะครับขนาดเป็นไม้เนื้อแข็งยังภายในยังผุเลยนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะ มีดทุกเล่มที่ถ้าตกมาอยู่ในมือผมแล้วนะครับนะผมก็จะรักษาความเดิมๆจะรักษาความเก่า จะรักษาความเป็นธรรมชาติจะรักษาความเป็นจริงนะครับนะจะไม่มา เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะจะไม่มาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับก็เรียนท่านไว้แบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝักไม่ว่าจะเป็น ใบไม่ว่าจะเป็นด้ามอะไรต่างๆนะครับจะรักษาความเดิมๆเอาไว้ทั้งหมดนะไม่ต้องการที่จะมาเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะที่ ถ้าจะ ทำอะไรนิดหน่อยก็ต้องการที่จะประคับประคองนะครับนะความเดิมๆเอาไว้ ความเดิมๆเอาไว้อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่นะก็ ให้ท่านได้เห็นนะครับเอาล่ะนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามาค่อนข้างที่จะ เลยเวลามาแล้วนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง YouTube ของผมนะครับ นะการเข้ามาติดตามรับชมก็มีอยู่สองอย่างนะครับนะบางท่านก็มองนะชมแล้ว ท่านก็เห็นว่าดูดีมีประโยชน์ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันหรือว่าเพื่อที่จะ ถือว่าเป็นการช่วยกันทำการเผยแพร่นะครับนะในเกี่ยวกับเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์ของเราในเขตภาคเหนือตอนล่างโดยเฉพาะมีดหมอหลวงพ่อเดิม นะครับเป็นมีดที่ผมได้รวบรวมแล้วก็ได้สะสมเอาไว้มากเป็นพิเศษนะครับมากเป็นพิเศษยิ่งกว่าหลวงพ่ออื่นๆว่ากันง่ายนะครับพอพูดถึงตรงนี้เนี่ยก็มีหลายท่านก็ถามเข้ามานะถามผมเข้ามานะ อาจารย์ Nakarin ถ้าเป็นอย่างนี้อาจารย์ Nakarin หลวงพ่ออื่นๆอาจารย์ Nakarin ไม่ได้รวบรวมไม่ได้สะสมเลยเหรอครับอาจารย์ Nakarin ไม่ได้ศรัทธาหลวงพ่ออื่นหรือมั่งเลยเหรอครับประมาณนี้นะ ศรัทธาครับศรัทธาทุกหลวงพ่อแหละนะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อ ลุ่งนะครับหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยนะแล้วก็หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับ แล้วก็หลวงพ่ออื่นๆนะครับนะหลวงพ่อโมหลวงพ่อเชื้ออย่างนี้เป็นต้นนะก็ทั้งหมดที่เอ่ยมาก็ล้วนแต่ว่าเป็นพระเกจิหรือเป็นพระอริยสงฆ์ที่อยู่ในเขตจังหวัด นครสวรรค์นั่นแหละนะครับหรือเรียกว่าภาคเหนือตอนล่างก็แล้วกันนะ ก็เป็นที่รู้จักกันนะครับนะศรัทธาทุกองค์นะครับแต่ผมได้เลือกและก็ได้คัดสรรนะครับรวบรวมนะครับเป็นพิเศษมากที่สุดก็คือมีดเทพศาสตราหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม นะก็เนื่องจากว่าตัวผมเองนี่มีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของท่านนี่นะค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษนะครับ นะจึงเป็นที่มาของคำว่านะครับนะได้สะสมมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างที่จะมากกว่าหลวงพ่ออื่นๆว่ากันง่ายนะครับ นะก็เรียนท่านไว้อย่างนี้นะครับนะก็หวังว่านะครับนะก็ ได้จะได้ชมกันนะครับนะที่ในแต่ละคลิปในวิดีโอว่ากันง่ายนะครับนะ เอาล่ะนะครับท่านไหนที่นะเข้ามาติดตามรับชมนะครับนะเข้ามาติดตามทางช่อง YouTube ของผมมาโดยตลอดนะครับก็ อย่าลืมนะครับถ้าดูแล้วนะติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าเก็บข้อสงสัยอย่าเก็บปัญหาเอาไว้นะครับเพียงท่านเดียวนะเพียงคนเดียวว่ากันง่ายนะครับนะก็ ติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นนะครับนะท่านก็สามารถกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่าน อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ